พี่น้องจ๋า มื้อนี้วันพระเด้อจ้า มาเชิญชวนพี่น้องมาสวดมนต์กันจ้า และนั่งสมาธิกันเด้อจ้า เจริญภาวนานำกันเด้อจ้า สาธุจ้า สาธุ
สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และก็แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีเช้าวันพฤหัสเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันพระเด้อจ้าทุกๆคนเนาะ เดี๋ยวเผื่อทุกบางคนจะบ่รู้เด้อจ้า วันนี้เป็นวันพระเนาะจ้า สิบห้าค่ำ ก็เชิญชวนทุกๆคนเนาะจ้า ไปมาทำบุญใส่บาตรกันเนาะจ้า แล้วก็ อ่า สวดมนต์เจริญภาวนากันเด้อจ้า มื้อเช้านี้เจี๊ยบก็ไปใส่บาตรแล้วจ้ะ เวลาขับรถไปส่งลูกก็แวะใส่บาตรนำจ้ะ <laughs> แล้วก็ซื้อดอกไม้จ้ะ ดอกไม้สวยๆงามๆเนาะจ้ะ มา อ่า ถวายพระที่บ้านเนาะจ้ะ มาไหว้ครูบาอาจารย์เนาะจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะมา สวดมนต์เจริญภาวนาเด้อจ้ะ ก็หลังจากที่ ส่งการบ้านเสร็จก็จะมาสวดมนต์เจริญภาวนากันจ้ะ ก็จะมา อ่า เชิญชวนเพื่อนๆ พี่น้องๆ และก็แม่ๆทุกคนเนาะจ้ะ มาสวดมนต์กันเนาะจ้ะ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีเด้อจ้ะทุกๆคน ถ้าสวดได้ทุกๆวันเด้อจ้ะยิ่งดีเนาะ อาจจะเป็นหนังสือสวดมนต์ อ่า ที่เราได้มาเด้อจ้ะ เราก็เอามาสวดมนต์อ่านเนาะจ้ะ ว่างๆเราเนาะจ้ะ เราบ่ต้องไป อ่า คิดนู่นคิดนี่หลายจ้ะ คิดหยังบ่ได้ก็เอาหนังสือสวดมนต์ล่ะจ้ะมาอ่านเนาะจ้ะ เป็นหมู่ เพราะว่าการสวดมนต์ก็จะทำให้จิตใจเรามัน อ่า นิ่งเนาะจ้ะ มีสมาธิขึ้น มีสมาธิ มีสติ มีปัญญาเด้อจ้ะทุกคน ก็ อ่า เชิญชวนให้ทุกๆคนมาสวดมนต์กันเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็สวดมื้อละหนึ่งรอบสองรอบเนาะจ้ะ จริงๆก็อยากจะสวดจริงๆ อ่า ถ้าตามคำสอนอาจารย์เพิ่นเพิ่นก็ให้สวดสองรอบเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ อ่า พยายามบังคับเจ้าของให้ได้สองรอบเด้อจ้ะ แต่ว่าก็จะให้ได้ บ่ขาดรอบหนึ่งในแต่ละมื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าเราสวดแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้ะ ก็ขอให้ทุกๆคนเนาะมาสวดมนต์เจริญภาวนานำกันเนาะจ้ะทุกๆคน เพื่อจะได้นำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเราเด้อจ้ะ ยิ่งผู้ใดที่ อ่า เป็นคนที่คิดมากเนาะจ้ะ <laughs> เป็น อ่า บ่สบายใจหยังซี้จ้ะ ก็อยากให้มาสวดมนต์กันเด้อจ้ะ เพราะว่าการสวดมนต์จะช่วยเราได้หลายๆอย่างอยู่จ้ะทุกคนเนาะ ว่างๆเราก็หาเวลามาสวดกันจ้ะ จะสวดตอนใดก็ได้เด้อจ้า บ่แม่นเราจะมาสวดแค่ยามมื้อแลง ยามเช้า ยามมื้อวัน กลางวันเด้อจ้ะ ตอนเย็นกลางคืนเด้อจ้ะ สวดได้หมดตลอดทุกเวลาเด้อจ้ะ เพียงแค่ว่าเราสะดวกช่วงใดเราก็สวดได้เด้อจ้ะ เพื่อความ อ่า สุขความสบายใจของเรา จิตใจเราจะบ่ได้ว้าวุ่นหรือว่าคิด เรื่องอื่นๆหลายๆเด้อจ้ะ ก็เชิญชวนให้เพื่อนๆทุกๆคนมาสวดมนต์เจริญภาวนานำกันเด้อจ้า สวดมนต์เสร็จแล้วจั่งค่อยสิเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆเด้อจ้ะทุกๆคน มาอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ